ถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นถนนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถนน34346นะครับ3004จบที่สี่แยกไฟแดงเนี่ยครับ ตัดไปจากนี้ก็จะเป็นถนนสาย3215ครับ หมายเลขถนนนะครับหมายเลขถนน ขับรถมา จาก ลาดบัวหลวงนะครับและจาก340ก็ยูเทิร์นกลับมาเข้าถนน เป็นทางลัดไปบางบัวทองครับ ผ่านบางไทรน้อยผ่าน บางไทรน้อยก็อยู่ตรงไปข้างหน้านะฮะ เป็นถนนสี่เลนนะครับตอนนี้ สี่เลนอยู่บางช่วงครับมีเกาะกลาง สี่เลนนะสี่เลน3215มุ่งหน้าไปบางไทรน้อยครับ ก่อนจะถึงมันต้องผ่านบางไทรน้อยก่อน ไปทางนี้ผ่านนู่นเลยนะ บางไทรน้อย กดติดตาม Channel ให้กิติด้วยนะครับ ไม่ต้องสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาปล่อยคลิปก็เตือนบ้างไม่เตือนบ้างครับ แต่ถ้าสั่นกระดิ่ง เตือนทุกคลิป เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ อย่ารังเกียจกันเลยครับ ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร พอดีขับรถตลอดวันทุกวันก็เลยถือโอกาสติดกล้องหน้ารถไปด้วยนะครับ มันดูว่าคลิปไม่ง่ายนะฮะ แต่ว่านั่นแหละฮะ ขับรถทั้งวันก็ถ่ายทั้งวัน พูดทั้งวันนะครับ มันก็ไปตรงไหนก็ถ่ายหมดทุกพื้นที่ ก้าวซอกออกซอยไหนถ่ายหมดไม่เหลือ <laughs> มีบางช่วงอะเหนื่อยจัดนะ พูดแล้วอารมณ์ไม่ก็พูดไม่มีก็ไม่ได้ถ่าย แต่ส่วนมากถ่ายครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปสมุทรสงคราม สมุทรสาคร อัมพวานะ ก็ถ่ายอีกครับ เสร็จแล้วก็ไปนู่นนะ ไปจังหวัดเลยครับ อำเภอเชียงของ ขึ้นเขาลงห้วยเลยทีนี้ ถ่ายอีกครับ <laughs> ไว้กดติดตามให้กิติด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ โอเคนะครับ มุ่งหน้าไปทางบางไทรน้อย ถนน 3215 นะครับ คลิปยาวขอตัดคลิปตรงนี้นะครับ